อันนี้ฝากไว้ฝากไว้ให้คิดสำหรับคนที่ตั้งใจที่จะเริ่มต้นที่จะ เจริญสติเพื่อ พิจารณาถึงไตรลักษณ์ของอารมณ์นะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่หมวดวิปัสสนาเนี่ยอย่างแรกเลยเราต้อง วางจิตของตัวเองให้อยู่กับปัจจุบันขณะให้ได้ก่อน ปัจจุบันขณะทำอย่างไรเพื่อให้ได้อยู่ปัจจุบันขณะแล้วเหตุผลอะไร ที่เราจะต้องอยู่ปัจจุบันขณะสังเกตดูนะว่า พระดังๆหลายรูปในคลิป YouTube หรือคลิปอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเรามักจะพูดถึงว่า เราควรจะต้องอยู่ปัจจุบันขณะเหตุผลเป็นเพราะว่ามันทำให้จิตเราเนี่ยสามารถโฟกัสสิ่งที่เข้ามากระทบ แล้วสามารถที่จะพิจารณามันใน ด้วย ด้วยไตรลักษณ์ว่ามันก็เป็นเช่นนั้นของมันเองแล้วก็วางมันด้วย ด้วยสภาวะธรรมอย่างที่ อย่างที่เรา มองเห็นว่ามันไม่ใช่ตัวตน แต่ถ้าจิตของเราไหลไปอยู่ในห้วงความคิด ไม่ว่าจะไหลไปอยู่ในห้วงความทรงจำที่อยู่ในอดีตหรือว่าไหลไปอยู่ใน ความคาดหวัง หรือช่วงเวลาที่ยังมาไม่ถึงทั้งที่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะมาใน รูปแบบเหตุการณ์ที่เราตั้งใจไว้หรือไม่ตั้งใจไว้หรือเปล่า นั่นแสดงว่าจิตของเราเนี่ย ฉีกโฟกัสให้บานขึ้น ไม่โฟกัสให้มันตรงหรือไม่เฉือนคมอยู่กับช่วงเวลาที่ควรจะเป็น เวลาอะไรเข้ามากระทบเนี่ย จิตที่มันแกว่งอยู่ตลอดเวลาเนี่ยจิตที่มันแกว่งอยู่ตลอดเวลาเนี่ย มันก็จะแส่ส่ายไม่สามารถที่จะ รับสิ่งที่เข้ามากระทบมาพิจารณาแล้ววางมันด้วยไตรลักษณ์ได้ เอ่อมันไม่ต่างอะไรกับการ การเล่นกีฬายกยกตัวอย่างเช่นการยิงธนูเราก็ต้องเล็งให้มันตรงตรงเป้าถูกต้องไหมครับ หรือว่า มันไม่ต่างอะไรกับการ เล่นกีฬายิงปืนเราก็ต้องเล็งให้มันตรงเป้า บางครั้งเนี่ย ถ้าเราโฟกัสไม่ตรงกับเป้าหมาย เราก็ยิง กระสุนแกว่ง อันนี้ก็เหมือนกันถ้าเราไม่อยู่ในห้วงเวลาที่ควรจะอยู่ สิ่งที่เข้ามากระทบณเวลาเดียวเท่านั้นเองคือปัจจุบันขณะ ซึ่งมันคือเวลาแห่งความเป็นจริงของชีวิต แต่เราไม่ได้อยู่ เพื่อที่จะให้อยู่ตรงกับเรื่องที่มันเข้ามากระทบ แต่เราดันอยู่ในช่วงเวลาอื่นมันก็กลายเป็นเรื่องที่เข้ามาสร้างก่อให้เกิดอารมณ์ แล้วก็ทำให้กลายเป็นคนที่ขาดสติไปได้ ลักษณะปัจจุบันขณะเป็นยังไงครับ ดูนิ้วดูตามนิ้วผมนะครับ นิ้วที่เลื่อนผ่านจากหน้าจอ ก่อนหน้านี้เนี่ยณขณะนั้นกลายเป็นอดีตแล้วถ้าดูตามนิ้วผมไปเรื่อยๆนั่นคือปัจจุบันขณะที่เรากำลังโฟกัสอยู่ ถ้ายังไปไม่ถึงมันเป็นอนาคตแม้แต่เพียงเสี้ยววินาทีเราเราก็ถือเป็นอนาคต ปัจจุบันขณะลักษณะนั้นเนี่ยมัน จะสามารถเฉือนคมกับสิ่งที่มากระทบรู้ได้ เริ่มต้นจากตรงนั้นก่อนแล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยเข้าไป พิจารณาด้วยปัญญาว่าจริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แต่ไป แล้วก็ค่อยเอาไตรลักษณ์เข้ามาพิจารณาว่า อารมณ์ที่ กระเพื่อมขึ้นมาจากสิ่งที่มาเข้ามากระทบ ซึ่งก็คือสุดท้ายก็ลงไปที่จิตเนี่ยไม่ว่าจะกระทบ เข้าโดยผ่านตาหูจมูกลิ้นกาย หรือกระทบลงที่ใจโดยตรงก็ตาม สุดท้ายก็ก็ลงสู่ที่ใจพอใจกระเพื่อมปุ๊บเนี่ย มันกระเพื่อมณ ขณะที่จิตเรารู้อยู่กับเวลาที่ ตรงกับที่มันกระเพื่อมอยู่พอดีคือณปัจจุบันขณะ อย่างตอนนี้ปั๊บมันกระทบปั๊บกระเพื่อมอยู่ตรงนี้ปุ๊บ รู้ณปัจจุบันขณะที่มันกระเพื่อม หมายถึงว่าตามรู้มันในเสี้ยว เสี้ยวอารมณ์ทันที จะพูดว่าตามรู้ณปัจจุบันขณะ โดยทันทีมันอาจจะผิดหลักสักนิดหนึ่งกระทบปุ๊บเราตามรู้ณปัจจุบันขณะของมันทันที เราสามารถที่จะพิจารณาได้ได้ทันโดยโดยใช้ไตรลักษณ์แล้วก็วางมันได้ทันทีก็จะไม่เกิดก่อให้เกิดปัญหา และทำอย่างไรเพื่อให้อยู่กับปัจจุบันขณะให้ได้สำหรับคนที่ไม่ได้อยู่ปัจจุบันขณะ ได้อย่างเป็นธรรมชาตินี่ครับ ง่ายง่ายที่สุดเลย ใช้คำว่าระลึกรู้ แล้วก็ ใช้กายเคลื่อนไหวเอาถ้าเราระลึกรู้ณขณะนั้นกายกำลังเคลื่อนไหวด้วยอะไรเช่นลมหายใจ ก็ระลึกรู้เอาความรู้สึกมาดูที่ลมหายใจระลึกรู้กายเคลื่อนไหวถ้ากำลังเดินอ่ะระลึกรู้ระลึกรู้ ขากำลังก้าวยกย่างเหยียบ หรือกำลังกินข้าวระลึกรู้อ่ะลืมขึ้นมาใจคิดฟุ้งซ่านคิดไปเรื่องโน้นเรื่องนี้ นึกขึ้นมาได้ว่าเออเราตั้งใจว่าเราจะเจริญสติ ระลึกรู้นึกขึ้นมาได้ก็ มาดูกาย สังเกตดูนะว่าทันทีที่เราระลึกรู้ และมีความรู้สึกว่าเราควรที่จะมาดูกายขยับแข้งขยับขาอยากจะฝากให้คิดนิดนึง ว่าความคิดที่เราไหลไปคิดในเรื่องต่างๆนานาขณะนั้นทันทีที่ระลึกรู้เรื่องเหล่านั้นมันหายไปโดยธรรมชาติ เอาลืมไปอีกแล้ว หลงไหลไปคิดเรื่องนู้นเรื่องนั้นเรื่องนี้ มันเป็นเรื่องที่ดี ไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีนะ เพราะถ้าไม่มีคำว่าหลงไหลไปคิด คำว่าการเจริญสติหรือการระลึกรู้เพื่อก่อให้เกิด การตามรู้กายคตาสติมันก็คงจะเกิดขึ้นมาไม่ได้แสดงว่ามันเป็นธรรมชาติที่ ที่เสริมกันทั้งสองด้าน พอเราทำบ่อยๆธรรมชาติของจิตมันจะถูกตีแคบตีแคบขึ้นมาเรื่อยๆเหมือนกับเราขับรถน่ะ ทำไม ถ้าคนที่ขับเกียร์ปุกเขาจะรู้ว่าทำไม ขับไปแล้วจู่ๆปรับมาเป็นเกียร์สองทำไมแล้วจู่ๆปรับมาเป็นเกียร์สามโดยที่ไม่ต้องบอกคล้ายกันมันกลายเป็นเกียร์อัตโนมัติ ธรรมชาติของสติมันจะปรับตีเข้ามาโฟกัสเข้ามาจนอยู่กับปัจจุบันขณะ รู้แต่แค่ปัจจุบันขณะ ที่มีการเคลื่อนไหวของกายเท่านั้นเลยจริงๆเอาแล้วในอดีตอนาคตที่อยู่ในความคิดมันก็เป็นของมันอยู่ตามปกติแต่เราดันกลายเป็นสภาวะรู้ ว่าความคิดไหลไปคิดอยู่กับเรื่องอดีตความคิดไหลไป สร้างภาพที่เกิดขึ้นมาในอนาคต มันเป็นอีก มุมมองหนึ่ง ที่ถูกสร้างขึ้นมาแล้วพอเป็น ปัจจุบันขณะที่ถูกสร้างสติขึ้นมากลายเป็นมหาสติที่มีสติที่รู้อยู่ปัจจุบันขณะอย่าง โดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรมันจะมีสภาวะอยู่อย่างหนึ่งที่เราเรียกว่าสภาวะรู้ พอเริ่มต้นตัวนี้แหละ เราจะเข้าไปรู้ รูป รู้สิ่งที่เข้ามากระทบรูปและรู้นาม ถึงการเคลื่อนไหวความแปรปรวนของนามที่ผมเคยทำคลิปไปก่อนหน้านั้นว่าความแปรปรวนของขันธ์ห้าเนี่ย มันก็เหมือนกับความแปรปรวนของดินน้ำลมไฟที่ไม่ใช่ตัวตนพอเราอยู่อยู่ปัจจุบันขณะมันจะมีสภาวะหนึ่งที่เข้าไปรู้ความแปรปรวนของขันธ์ห้าที่อยู่ในตัวเรา ของดินน้ำลมไฟที่มันแปรปรวนจากการกระทบ ผ่าน อายตนะ แล้วเราก็สามารถที่จะพิจารณาด้วยไตรลักษณ์แล้วก็วางมันลงได้ ได้โดยไม่ยากแต่ถ้าเราไม่ไม่อยู่ณปัจจุบันขณะแล้วมันก็คงยากนะเพราะว่าจุดโฟกัสมันมันยังไม่ถึงศูนย์ มันจะเสียศูนย์ เพราะ เพราะเอ่อเขาเรียกว่ากำลังสติยังไม่มากพอ ก็ก็ลองดูนะเดี๋ยวพอเรา อยู่ปัจจุบันขณะจริงๆแล้วมีอะไรบ้างที่เราสามารถที่จะพิจารณามันได้บ้างเดี๋ยวเราค่อยคุยกันในคลิปถัดไปนะครับ